EP 7 กฏแห่งการพัวพัน Quantum Entanglement พลังของการสวดมนต์หมู่ One Man Normal ช่องของคนธรรมดาที่อยากพัฒนาตัวเองครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเวลาเราไปสวดมนต์ในงานพิธีใหญ่ ๆ ที่มีคนเป็นร้อยเป็นพันคน ความรู้สึกมันถึงทรงพลังและขนลุกซู่ยิ่งกว่าตอนสวดคนเดียวในห้องนอนหลายเท่า มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของอุปทานหมู่หรือเสียงที่ดังกว่านะครับ แต่มันมีกฎฟิสิกส์ข้อหนึ่งที่อธิบายเรื่องนี้ได้ นั่นคือ Quantum Entanglement หรือความพัวพันเชิงควอนตัมครับ ในโลกของควอนตัมฟิสิกส์ อนุภาคที่เคยมีความสัมพันธ์กัน ไม่ว่าจะถูกแยกให้อยู่ห่างกันคนละซีกโลก หรือคนละฝั่งจักรวาล ถ้าเรากระทำต่ออนุภาคหนึ่ง อีกอนุภาคก็จะได้รับผลกระทบทันที ราวกับมีสายใยที่มองไม่เห็นเชื่อมถึงกัน แล้วมนุษย์เราล่ะครับ เราทุกคนล้วนประกอบขึ้นจากอนุภาคควอนตัมเหล่านั้น เมื่อคนจำนวนมากมารวมตัวกัน โดยมีเจตจำนงเดียวกัน และเปล่งเสียงความถี่เดียวกันในขณะสวดมนต์ มันไม่ใช่แค่1บวก1เท่ากับ 2 แต่มันคือการสร้างสนามพลังงานร่วม หรือ coherent field ขนาดมหึมาครับ จิตของทุกคนที่จดจ่ออยู่กับบทสวด จะเกิดการพัวพันกัน ก่อให้เกิดคลื่นพลังงานที่เข้มข้น จนสามารถส่งแรงสั่นสะเทือนออกไปในวงกว้าง นี่คือเหตุผลว่าทำไมในสมัยโบราณถึงมีการสวดมนต์เพื่อบ้านเมือง เพื่อปัดเป่าโรคระบาด หรือเพื่อความสงบสุข เพราะพลังงานจากจิตหมู่ที่ถูกจูนความถี่ด้วยเสียงสวดมนต์มีอานุภาพมากพอจะเปลี่ยนแปลงบรรยากาศ และพลังงานของสถานที่นั้นๆ ได้จริง ๆ คุณไม่ได้กำลังสวดมนต์อยู่คนเดียว แต่คุณกำลังเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายพลังงานที่ไร้พรมแดนครับ ใครเคยไปสวดมนต์ข้ามปี หรือสวดมนต์ในพิธีใหญ่ ๆ แล้วรู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างไหลเวียนจนตัวเบา หรือน้ำตาไหลออกมาเองบ้าง คอมเมนต์เล่าประสบการณ์พลังหมู่ของคุณให้ผมอ่านหน่อยนะครับ เราเดินทางมาไกลมากแล้ว แต่ยังมีอีกหนึ่งความลับที่ใกล้ตัวที่สุด นั่นคือการโปรแกรมจิตใต้สำนึก สวดมนต์อย่างไรให้เหมือนการสะกดจิตตัวเองเพื่อเปลี่ยนชีวิต วิธีที่ถูกต้องอยู่ใน EP 8 ครับ